สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่ 23 วันอังคารจ้าเดือน 1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของมื้อวานวันจันทร์วันที่ 22หาวันที่ 22ฮานอยสูตรเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นอยู่ที่2สำหรับโพสต์นี้พลาดไปเนาะจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า โอ้เด่นซองของเฮาบ่มาเลยเนาะจ้ามื้อนี้ เฉพาะกิจพ้นออก 91483น้อยพิเศษพ้นออก 03307สำหรับรอบปกติ 91018สำหรับรอบ VIP จ้า 40166ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 23จ้ามื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังให้หรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งแล้วจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เราจะตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีรุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่3เด่น3วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น3วิ่งรูด3มีเมื่อวานนี่3นี่มา3มา3 3เนาะจ้าเลขเบิ้ลเนาะ วันเบิ้ล2น้อยเนาะจ้า3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 30 31นี่คือฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า มาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า แอดจอยเขาเน้นอยู่ที่ 30 31 36 37 สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า